สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ มื้อนี้มาปลูกมันครับ โดยใช้รถปลูกนะ อ่ารถปลูกนี่ก็จะเป็นระบบอัตโนมือครับ ใส่หางเสียบ แล้วก็ติดล้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ทุกมื้อนี้แรงงานหายากครับ เวลาฝนตกมาทีนึงก็จะปลูกพร้อมกัน แต่ปีนี้มันเฮ็ดยากขึ้นครับ อากาศมันร้อน แปลงหนึ่งก็ปลูกสองรอบสามรอบอะครับ มันมันตาย อันนี้ก็ลดค่าแรงแด่โดยใช้ หางปลูกครับ หางปลูกคล้ายๆหางเสียบ แต่รุ่นนี้ของผมนี้จะ จะติดล้อไว้ครับ
เรา
แต่ปลูกแบบนี้ ต้นพันธุ์นี้ก็ต้องซับมาจากบ้านนะครับ เพื่อความรวดเร็ว จะได้ จุ่มน้ำยาแช่น้ำยามาพร้อม อ่าแบบนี้ก็ยิบบ่ค่อยเมียครับ บ่ต้องมีคน ลายมันก่อน มาถึงก็นั่งแล้วก็ ปัก จับปักจับปักกันไปเลยทีเดียว เห็นรถซาๆแบบนี้ก็จะขี่อยู่ที่ สโลซ่องครับ ไปแบบเนิบๆแต่ว่าก็เห็นซาๆอย่างนี้มือหนึ่งก็ปลูกได้ อ่าประมาณสิบไร่ครับแบบ สิบไร่นี่แบบอ่าง่ายๆเลย อ่าบางมือก็ปลูกได้สิบห้าสิบห้าไร่ครับสิบห้าไร่
เราออก เรื่อง
ก็ถือว่า บ่ช้าบ่เร็ว สำหรับคน
แต่ถ้ามีวูบก็อยู่
สามสี่คน
ตรงนี้แหละ
ต่อหนึ่งมื้อ อย่างหางปลูกของผมนี่ก็จะมีล้อครับมีล้อพยุงนำเพราะว่ามันจะง่ายขึ้นครับนี่ล้อก็จะอยู่จะอยู่ตรงกับล้อรถไถครับถ้าอย่างนี้ก็สามารถ
เฮ้ยอย่าว่าแต่ที่บ้านแกเลยโซนไปทางด่านช้างเฮ้ยไล่อ้อยเป็นไล่มันหมดเลยก่อนตอนนั้นเนี่ยฝ่ายไล่ปวดหัวมาเลยนะ ก็แกนั่นแหละมันเข้าดูแล้วปีนี้จะตัดอ้อยสดกันเยอะเลยแต่อ้อยไฟไหม้ก็ต้องระวังกันหน่อยอะ
ปลูกกันมากันแค่สามคนก็ได้ครับ พอรถเข้าร่องแล้วก็คนขับก็ลงมาปลูกนำก็ได้มันก็สะดวกขึ้นปลูกแบบนี้ก็ต้องเตรียมท่อนพันธุ์มาจากบ้านครับ
เพราะพวกเอาแน่แหละ นั่นบ่อนมาแล้วเนี่ย สามอันเอามันไม่อยู่เฮ้ยไก่บ่อนจะตายเอา
ตัดท่อนพันธุ์แช่น้ำยุกน้ำยามาให้ดีๆ
เวลาเอาอย่างนั้นมันตายอ่ะเอากับเขาได้
มาถึงก็ทำการปลูก
เออ
เวลาหมาตัวเองเอาไปกัดเอ่อไก่
อย่างเดียว <laughs> ปลูกโดยวิธีการนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ สำหรับ การลดแรงงาน ก็ประหยัดเวลาขึ้นได้อีกหลายครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนำด้วยครับ ขอบคุณครับ